ครับ สวัสดีครับ ก็หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับ ก็เป็นยังไงมั่งนะครับ FC ผมนะครับ ไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลยพี่น้อง ก็นี่นะครับ ฉวยโอกาสเวลาว่างพี่น้อง มาทำคลิปเล่นบาคาร่าในเกมบาคาร่าโบนัสสายฟ้านะครับ แล้วก็มาอยู่ในหน้าเว็บ RE3 เหมือนเดิมพี่น้อง ก็เป็นเว็บหลักที่ว่าผมได้เล่นอยู่ประจำนะครับ เราก็ไปที่คาสิโนสล็อตพี่น้อง และก็จะไปในค่ายนี้นะครับ จะมาหากำไรในเกมบาคาร่าสายฟ้าพี่น้อง ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลยนะครับ หายหน้าหายตาไปเป็นเดือนเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ก็คงจะไม่ลืมนะครับ กับพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมพี่น้อง เราก็ไปบาคาร่านะครับ และก็จะมาหาบาคาร่าโบนัสสายฟ้านะครับ นี่นะครับ บาคาร่าโบนัสสายฟ้าพี่น้อง ก็เข้าไปเลยนะครับ ขั้นต่ำของเว็บ RE3 ก็เริ่มต้นโดย 50 บาทนะครับ แล้วก็เทคนิคที่ผมจะมาเล่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง แทงตามอารมณ์ตัวเองนะครับ ผมก็จะไปที่ banker พี่น้อง player นะครับ ลงไม้แรกไปเลยพี่น้อง ก็บาคาร่าโบนัสสายฟ้านะครับ มันก็มีตัวคูณนะครับ ตรงนี้พี่น้องก็เข้ามาศึกษาเอาเองนะครับ นี่เหมือนแบบนี้พี่น้องเห็นแล้วมา แต่ว่าฝั่ง banker ชนะนะครับ เราก็จะได้ตัวคูณพี่น้อง ของเราบอดพี่น้อง บอดเสมอลาวพี่น้อง แต่ว่าเสมอนะครับ เราจะเสียไป 10 บาทนะครับ เสียไปส่วนที่ว่าเราลงค่าธรรมเนียมของฝั่งโบนัสนะครับ ก็ลงไปที่ player ลาวนะครับ ก็ทุนที่ว่าผมมีก็ 30,000 นะครับ ก็ดูว่ามันจะได้บาคาร่าโบนัสไหมนะครับ ของเราบอดพี่น้องเอ้ย ของ 99 นะครับ ก็นี่นะครับ เสีย ผมก็จะทบลงเป็นไม้ที่สองนะครับ ก็ลงไปที่ player ลาวพี่น้อง ผมก็จะเดินแบบ 1 3 75 นะครับ จะเล่นแบบ ก้าวกระโดดนะครับ ก็เมื่อคืนที่ว่าผมเล่นนะครับ ก็ได้โบนัสแจ็คพอตมาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ได้มา 7,800 พี่น้องและขึ้นนะครับเนี่ยครับ ได้ซี่ต่อได้หยิบได้คูณ25นะครับ นี่พี่น้องลอยผมเล่นนะครับ ลงไป300ได้มา 7,800 800นะครับ รอบนี้ก็ได้กำไรนะครับ ก็ลงไปที่ player ลาพี่น้อง มันออกเป็น player นะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็จะมาหากำไรสัก เอาที่ว่าผมพอใจนะครับ สัก 2-3 พันก็ดีนะครับ รอบนี้ banker นะครับ ไม่ต้องถามนะครับ ว่าผมเล่นเทคนิคอะไรนะครับ ผมจะเล่ข้าวพายพี่น้อง แล้วก็จะแทงตามข้าวพายนะครับ คือแทงตามใจอารมณ์ตัวเองกันพี่น้อง แบบปนิวานะครับ มันจะได้เห็นยอดเงินของผมมั่งนะครับ ก็บวกลบยังไง ก็มาคอมเมนต์บอกผมมั่งนะครับ ที่ใต้คลิปของผมนี่พี่น้อง ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ บวกหรือลบยังไงนะครับ เสมอลาพี่น้อง แต่ว่าเสมอนะครับ มันก็จะหักฟังที่ว่าเราลงโบนัสไปพี่น้องค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ลงไปเหมือนเดิมเลยพี่น้อง มันจะหักค่าธรรมเนียมไป70 บาทนะครับ ตรงนี้พี่น้องเห็นแล้วมา ไอ้นี่คือค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ทุนหน่อยๆผมไม่แนะนำนะครับ อย่างต่ำต้องมีสัก 4-5 พันนะครับ ถึงจะเอามาเล่นตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เสี่ยงที่ว่าเราจะไม่ได้โบนัสนะครับ แต่ว่ามันได้โบนัสก็คุ้มพี่น้อง ตาเดียวเลิกได้เลยนะครับ หมายนี้ก็เสียนะครับ ผมก็จะตอบลงเป็นหมายที่3พี่น้อง800นะครับ ผมว่าน่าจะเป็น banker พี่น้องรอบนี้นะครับ เพราะว่าสถิติมามันจะเป็นปิงปองพี่น้อง ไอ้นี่ความรู้สึกนะครับ ก็ถ้าว่าใครอยากให้ผมแนะนำเทคนิคอะไร ก็เสนอมาได้นะครับ นี่แล้วมาพี่น้องนี่ ออกกาวแล้วมาแล้วมานู่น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 3,100พี่น้องเอ้ยแล้วมา เลิกได้ไหมคะนี่ ตาเดียวนะครับเลิกได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาเทงไปที่เพเยอร์ลาพี่น้อง การทุนตัวผมมีนะครับมีอยู่เมื่อกี้30,000นะครับ30,000ไม้ไม่รู้ผมก็ดี จำไม่ได้นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับได้บาคาร่าโบนัสสายฟ้าพี่น้องรวยนะครับ ก่อนนี้น่าจะเลิกได้เลยพี่น้อง กำไรก็เกินเป้านะครับมาเลยแล้วนู้ สามเทวมาไอ้ยาสามเทวสามเทวสามเทวที่คนที่เลิกแหละเลิกแหละทักที่ก่อน บอดเต็มเปียจาด นึกว่าได้เลย ก็ลงเป็นไม้ที่สองนะครับ แหลประวัติพี่น้องแหลประวัตินะครับ คูณสามพี่น้องเอ้ย รวย ก็ถ้าว่าทุกในตานี้ผมก็จะหยุดนะครับ เสมอได้แล้ว เพราะว่ากำไรมันก็เกินเป้าแล้วนะครับ ได้โบนัสตาเดียวเลิกได้เลยพี่น้องไม่ต้องอะไรอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูกำไรนะครับว่าผมได้กำไรกี่บาทนะครับ ก็ผมตั้งไว้กำไร 2-3,000 พี่น้อง ก็ได้บาคาร่าโบนัสพี่น้องเลิกได้เลยนะครับ ให้มันทุกตานี้นะครับผมก็จะหยุดเลยพี่น้อง สักตัวตี มาเลยล่ะพี่น้องโกงสามเที่ยวสามเที่ยวสามเที่ยวแจ่มเรียบร้อยเรียบร้อยแต่เลยนะครับ1,100 1,030 บาทพี่น้องเอ้ยเลิกไม่เล่นแหละ กำไรเกินเป้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับผมก็จะให้ดูกำไรพี่น้อง เพราะว่าทุนที่ผมมีนะครับ30,000เหลือพี่น้อง ก็นี้นะครับกำไรที่ผมได้พี่น้อง ทุนผมพาเข้ามา30,000นะครับ นี่ก็กำไรขึ้นมา2,000 วาพี่น้อง เดี๋ยวนะครับผมไม่เลขก่อนพี่น้อง ว่าผมได้กำไรกี่บาทนะครับก่อนนี้ผมไม่เล่นแล้วนะครับ ผมก็จะเลิกพี่น้อง พอ กำไรเท่านี้ก็เหลือเฟือนะครับ กำไรที่ผมได้นะครับ 2,100พี่น้องตรงนี้นะครับ ก็เอานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ EP หน้าเป็นอะไรก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่องของผมมั่งนะครับ กับช่องพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมนะครับ ก็ใครมีเทคนิคดีๆสูตรดีๆ มาแนะนำผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ